พิธีนี้วรคณกมเยเมรุราเชวสันโตอหนึ่งอาตมาภาพและคณะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีความยินดีขออัญเชิญชวนเทพผู้ทรงฤทธิ์มหิสวนมเหสักอันสถิตณทิพยสำนักกรกนัด วิมานมาศเหนือยอดเขาเมรุมาศบรมพิมานเยสันโตสันโตผู้มีบรวรผู้มีบวร สันดานอันสงบระงับบาปดำรงเทวานุภาพด้วยบุญญาภินิหารขอเชิญมาสู่มงคลสถานสมาคมสเหตุงมุนิวรวัจนังโสตุมัคคัง เพื่อสดับธรรมอันอุดมด้วยสุนทรวาทีแห่งพระจอมมุนีผู้โลกเชษฐ์อันเป็นธรรมวาทีที่มีเหตุผลประกอบสเพสุจักวาเรสุยัคคาเทวาจะพรัมมุโน ขอไทยเทเวศทั่วทุกขอบเขตสกลจักรวาลทั้งอินพรหมยมการ ยักษาธิราชจงมาร่วมกันสันนิบาตรับส่วนบุญยังอัมเหหิกตังปุญญัง
ที่นั่งกันหลวงปู่เราป่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ หลวงปู่ไอ้แค่ป่ะ
กุศลใดที่ค้ำจุนชำระจิต
มันไม่หลวงปู่นั่ง